รวยทั้งประเทศครับ พิสูจน์ของเศรษฐีพันล้าน มาครบบน สามตัว ครับ มองเห็นชัดนะครับ กำลังถ่ายจากวิดีโอ จากไอ้ กล้องมือถือครับ ตามที่มองเห็นก็คือมาครบสามตัวบนเศรษฐีพันล้าน สูตรที่หนึ่งชุดที่หนึ่งครับ ตามที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือ บนนะครับ เลข ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกมาครบ หกหกห้าศูนย์ ตอนนี้ผมกำลังจะถ่ายทำแบบ จากสมุดครับ ให้ท่านได้ดูว่า ชัดเจนหรือเปล่าฮะ ศูนย์หนึ่งสี่ห้าหก หกหกห้าศูนย์ งวดที่สองก็หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองออก หนึ่งศูนย์สอง งวดที่สาม ห้า สี่เจ็ดแปดเก้า ออกเก้าสี่เจ็ด อันนี้เป็นสูตรมาครบสามตัว บนครับ งวดที่สี่สามสี่เจ็ดแปดเก้าออก สี่สามแปดครับ ภาพจะสั่น ถือไม่นิ่ง งวดที่หก งวดที่ห้าสองสามหกเจ็ดแปดออกสามแปดสาม งวดที่หก ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งออกศูนย์หกเก้า งวดที่เจ็ด สองสามหกเจ็ดแปด ออกสองแปดหกครับ งวดที่แปดหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองออกเจ็ดหนึ่งสอง งวดที่เก้าหนึ่งสองห้าหกเจ็ดออกหนึ่งห้าเจ็ด งวดที่สิบเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม งวดนี้ ไม่น่าจะมาครบ คำทำนายนะครับ งวดที่หนึ่ง กุมภาสองพันสิบเจ็ดคำเตือนอาจจะมาแค่ สองตัวนะครับ นี่คือสูตรเศรษฐีพันล้านครับชุดที่หนึ่ง รวยทั้งประเทศนะครับดูไป เป็นแนวทางอีกชุดหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะลงให้อีกสองชุด ว่า ห้าตัวมาสามตัว เคยมาเข้างวดแล้วงวดที่สิบคงจะไม่มาครบสามตัวครับ ชีวิตจริงไม่ง่ายได้อย่างนี้ สูตรคำนวณนี้เป็นสูตรย้อนหลังครับเพื่อเดินสู่อนาคต เพราะฉะนั้น อาจจะมาบ้างสามตัวครบต่อไปแต่ว่าไม่รู้จะงวดไหนครับ เรามาวิเคราะห์กันดูอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้จะถ่ายให้ดู งวดที่สิบครับทำนายว่าอาจจะมาไม่ครบ อาจจะมาแค่สัก ตัวหรือสองตัวนะครับ น่าจะชัดเจนนะครับเดี๋ยวลองดู จะอัปโหลดขึ้นไปครับ โอเค